น้าแตโดนพี่อัจฉริยะจัดให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีประเด็นร้อนมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้ว ข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนนี้ไม่พ้นเรื่องราวทางบ้านกกอก คดีข้างเคียง <laughs> คดีของน้องชมพู่นั่นเอง ตัวเจ๊สีเนี่ยตามติดข่าวนี้นะคะ ทุกวันทุกวัน วันนี้มาดูเรื่องประเด็นที่มันแตกแขนงออกมานะ หลังจากที่มีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้วก็มีคดีของอความระหว่างพี่น้องเริ่มแตกแขนงขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือประเด็นใหม่ๆ เรื่องนี้มีประเด็นเกิดขึ้นมาอีกแล้วเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเพื่อนทางแม่น้องชมพู่หรือว่าคุณสาวิตรีเนี่ย แกได้ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ได้ชี้แจงว่าในวันดังกล่าวนั้นตัวแกเองก็ไม่ได้เดินทางไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะ จะมีมีวันหนึ่งที่ทางลุงพลกับป้าแตนจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ทีนี้แม่น้องชมพู่ก็บอกว่าตามที่มีคนบอกว่ามีการไปคัดค้านการประกันตัวนั้น ในไลฟ์สดของแกแกก็ได้ระบายความรู้สึกแกแกโกรธนั่นแหละมีโกรธมีเดือดดาลนั่นแหละเพื่อน และแกก็ได้ฝากถึงคุณอัจฉริยะนะคะในไลฟ์สดว่าให้ให้ดำเนินการตามกฎหมายให้แกทีนะคะ เรื่องนี้นะคะ มาดูต่อไปหลังจากนั้นนะคะ ทางด้านน้าแต่ซึ่งเป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่เนี่ยก็แกก็ได้ออกมาพูดตอบโต้ว่า เห็นแต่ขู่อยู่นั่นแหละว่าจะฟ้องก็ไม่เห็นฟ้องสักที แกก็บอกว่าเด็กวัดจัดเลย หลังจากนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ถึงหูคุณอัจฉริยะเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณอัจฉริยะก็จัดให้นะ หลังจากที่คุณอัจฉริยะนี่ได้ออกมาเตือนนะแต่ว่าขอเตือนครั้งสุดท้ายให้หยุดใส่ร้ายหรือว่าสร้างปัญหาให้กับแม่น้องชมพู่นะ โดยเคยให้โอกาสหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ ล่าสุดคุณอัจฉริยะก็ได้เปิดเผยผ่านการไลฟ์สดในช่อง YouTube โคนันเมืองไทยนะคะว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้ซึ่ง ในเวลา สิบนาฬิกาคือ สิบโมงเช้านะคุณอัจฉริยะก็จะได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดงเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับน้าแตนั่นเองนะคะคุณอัจฉริยะบอกเน้นย้ำว่า ทำตามคำขอก็เลยจัดให้นะแต่นะแกบอกว่าถ้าไม่ขอไม่ท้าทายถ้าหยุดก็จะไม่ดำเนินการแต่ว่านี่นะกลับมาท้าทายแกก็เลยจัดให้นะแต่ตามคำขอนั่นเองตอนนี้มันก็เริ่มออกแนวไปเป็นศึกสายเลือดเข้าไปทุกทีแล้วนะคะเพื่อน คุณอัจฉริยะบอกว่าจัดให้ด้วยข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะ เหตุการณ์จากเด็กสามขวบเสียชีวิตของน้องชมพู่มันก็บานปลายมาเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันฟาดฟันกันเองเพื่อนๆนะคะส่วนจะด้วยเหตุผลใดนั้นไม่มีใครรู้ได้ดีเท่าคนในครอบครัวของพวกเขาเองซึ่งเวลาเราขึ้นไปละฟังน้าแต่กันไลฟ์สดแกก็จะพูดอย่างนี้เสมอแล้วว่าไม่มีใครรู้อะไรดีเท่าคนในครอบครัวแกเองนะคะหลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมคุณอัจฉริยะเนี่ยแกมา เกี่ยวข้องอะไรกับกับเรื่องเนี่ยสัมพันธ์ระหว่างเกี่ยวข้องอะไรระหว่างเรื่องราวนะคะห้ามสึกเรื่องราวพี่น้องในครอบครัวนี้เพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยจริงๆแล้วแกก็ได้รับมอบหมายนะคะรับมอบหมายรับมอบอำนาจนะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของแม่น้องชมพู่หรือว่าคุณสาวิตรีวงศ์ศรีชานั่นเองนะเรื่องเรื่องอะไรเพื่อนก็คือเรื่องการจัดหาทนายความนะคะในการว่าความต่างๆให้คุณสาวิตรีหรือว่าให้แม่น้องชมพู่นี่แหละนะรวมทั้งดูแลเรื่องคดีน้องชมพู่ให้สาวิตรีด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีต่างๆนะค่าเดินทางค่าทนายความทราบมาว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าช่วยฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดก็บอกว่าช่วยด้วยใจนั่นเองนะคะเพื่อน คุณอัจฉริยะบอกว่าก็เปิดชมรมขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อนนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อคุณอัจฉริยะบอกว่า จริงๆแล้วการดำเนินการตอนนี้ก็จะเป็นการดำเนินการที่พระประแดงนะอยู่ที่บ้านของคุณอัจฉริยะนั่นเองก็คือว่าอยู่จังหวัดที่คุณอัจฉริยะนั่นเองนะคะ คุณอัจฉริยะบอกว่าในการดำเนินการครั้งนี้ที่จะฟ้องน้าแตนี่นะคะเพื่อนก็แกฟ้องอยู่ที่เอาที่แกสะดวกนะเอาที่ทางคุณอัจฉริยะสะดวกก็คือว่าเอาที่จังหวัดนะคะสมุทรปราการ หรือว่าที่พระประแดงนั่นเองนะคะก็แกบอกว่าแกสะดวกในการเดินทางขับรถห้านาทีถึงสิบห้านาทีอะไรประมาณนี้นะคะถ้าจำไม่ผิดแกบอกว่าแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่มุกดาหารก็คงจะต้องเดินทางไปกลับนี่หลายชั่วโมงทีเดียวก็การเดินทางอย่างต่ำสิบชั่วโมงจากมุกดาหารไปไปสมุทรปราการหรือว่าพระประแดงนี่นะคะแกก็บอกว่าเหนื่อยการเดินทางหลายรอบนะกว่าจะมาสอบปากคำรับทราบข้อกล่าวหาแก้ข้อกล่าวหาอีกนะไหนจะมีค่าทนายความค่าเดินทางอีกคุณอัจฉริยะก็ประเมินค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเลยนะคะบอกว่าจากมุกดาหารมาสมุทรปราการสาหัสเอาการอยู่นะอย่างน้อยๆต้องมี ห้าหมื่น เป็นขั้นต่ำค่าใช้จ่ายในการเดินทางพร้อมค่าทนายความนะคะ ก็มีการฝากทิ้งท้ายอีกว่านะคะฝาก <laughs> ให้ทางพี่สมเกียรติท่านพูดถึงว่าทนายสมเกียรตินะคะมาเป็นทนายความให้แล้วกันอันนี้เจสีไม่ทราบนะคะก็ก็คุณอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นก็ว่าตามเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะส่วนทนายสมเกียรติจะว่าอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะคะเราไม่ได้ทราบด้วยนะก็ฝากกันไว้เท่านี้ละค่ะเพื่อนก็เรื่องนี้ก็มันก็นะคะเริ่มบานปลายกันไปใหญ่โตแล้วเพื่อนนะคะมาดูในเรื่องของ อ่าต่อไปคือว่าทางคุณอัจฉริยะบอกว่าได้มีการถอดเทปของน้าแตแล้วก็เห็นว่ามีความผิดหลายกรรมสามารถที่จะเอาความผิดได้นะคะหลังจากการถอดเทปนั่นแหละค่ะถึงได้มามีการฟ้องร้องในครั้งนี้นั่นเองค่ะเพื่อนอ่ะ เรื่องราวข่าวสารมันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆเห็นว่านะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องมุดาไกลบ้านเจ๊เสียงฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกคดีน้องชมพู่คดีลุงพลคดีป้าแตนคดีคนอื่นๆที่มันเริ่มงอกเงยขึ้นมานะในครอบครัวนี้คดีเริ่มงอกกันเข้ามากันทีละคนสองคนแล้วนะคะส่วนน้าต่ายตอนนี้ยัง ยังยังไม่รู้ว่าจะโดนคดีกับเขาด้วยหรือเปล่าเพราะเห็นคุณอัจฉริยะบอกว่าก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าจะเข้าข่ายกฎหมายอันไหนหรือเปล่านะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ล่ำลากันไปเท่านี้ก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องที่สองนะครับก็เรื่องของ ญาติพี่น้องของ นะครับ แม่น้องชมพู่นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เมื่อมีการ ท้าทายมานะครับว่า ถ้าแน่จริงเด็กวัดจัดเลยนะ วันอังคารสิบโมงเช่นเดียวกัน ก็จัดให้ นายแต่ตามคำขอนะครับ ก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าที่บอกว่ากระซิบกระซิบอัยการกระซิบกระซิบเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูว่ามีความผิด นะครับด้วยกันหรือไม่
ล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาน้าแตก็มีการโพสต์คลิปสั้นๆขึ้นมาคลิปหนึ่งว่าจะโดนแจ้งความข้อหาอะไรเหรอ ก็ตัวน้าแตเองก็ดูท่าทีอยู่ว่า จะโดนจริงหรือไม่นะคะ ก็คิดว่าตอนนี้น้าแตน่าจะทราบแล้วล่ะว่าจะโดนข้อหาอะไร ถ้ามาติดตามข่าวสารนะคะ วันนี้ตัวน้าแตเองก็เหมือนไม่มั่นใจว่าตัวเองจะโดนแจ้งจริงๆหรือเปล่านะคะ ตัวเราเองก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วก็เป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นน้าตายน้าแต่นะแม่น้องชมพู่คุณหรือว่าคุณสาวิตรีนั่นเองนะทุกคนเขาก็เป็นพี่น้องกันยังไงท้ายที่สุดแล้วเราคิดว่าเขาก็คงจะได้กลับมาคุยกันนั่นแหละแต่ว่าในช่วงเวลานี้ทุกคนมันก็ยังร้อนอยู่เนาะก็ปล่อยให้สถานการณ์มันไปก่อนแล้วก็เรื่องกบฏกฎหมายก็ว่ากันไปตามที่ผู้ที่เขารู้กฎหมายเขาจะว่ากันไปนั่นแหละค่ะพวกเราเป็นประชาชนเป็นเราที่ เอฟ ซี คอยลุ้นเรื่องคดีน้องชมพู่เอาไปเอามาก็ได้มาดูลุ้นคดีพี่น้องเขาด้วยเออนะเพื่อนๆก็ไม่ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ
ค่ะ